ร่วมฟังบทเพลงนะคะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการแสดงนะครับที่อยากให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจนะครับชมการแสดงชุดนี้เพราะว่าเป็นความตั้งใจในการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับต่อในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นที่รักของพวกเราชาวไทยทุกคนผมเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกคนนะครับคนไทยก็ต้องเรียกว่าเกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศนั่นก็คือพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับในครั้งนี้บริษัท JSL Global Media จำกัดนะครับก็ได้สร้างสรรค์การแสดงชุดนี้เพื่อพวกเราทุกคนในมายามหาชนมายาอวอร์ดในวันนี้ครับ
ค่ะซึ่งบทเพลงที่จะได้รับชมต่อไปนี้นะคะจะเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าในหลวงของแผ่นดินคำร้องโดยคุณวิเชียรตันติพิมลพันธ์ค่ะทำนองแล้วก็เรียบเรียงโดยคุณสราวุธเลิศปัญญานุชนาก็คือเป็นทีมเหล่าศิลปินและก็ดาราจากบริษัท JSL Global Media จำกัดนั่นเองเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านน่าที่จะพร้อมแล้วนะคะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ
มอง เห็นพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล
เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง
ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น ในหลวงของแผ่นดิน
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
หลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่าน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
นะคะพี่เสร็จละพี่พูดได้เลย
ขอต้องขอขอบคุณนะครับการแสดงจาก JSL Global Media จำกัดมากๆเลยขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับน้องแอปเปิล
ใช่ค่ะพี่หนุ่มคะบทเพลงไพเราะมากๆเลยนะคะแล้วก็ซาบซึ้งกินใจพวกเราทุกคนเป็นอย่างมากค่ะก็ต้องขอขอบคุณเหล่าศิลปินแล้วก็ดาราจากในสังกัดนี้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม เรียกได้ว่าทุกครั้งนะครับที่ได้ยินเพลงหรือเรื่องราวของพระองค์ท่านพวกเราแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว นะครับเพราะว่าพระองค์ท่านทรงเป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะครับและผมเชื่อเหลือเกินว่าในช่วงเดือนตุลาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับพวกเราชาววงการโทรทัศน์วงการภาพยนตร์วงการเพลงก็ยังต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านอีกมากมายเลยนะครับหลายเรื่องราวพี่หนุ่มก็ทำเยอะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็รู้สึกคิดถึงพระองค์ท่านทุกครั้งนะครับที่ได้ทำเรื่องราวของพระองค์ท่านนะครับอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังเพลงก็
ค่ะ
น้ำตารื้น นะครับคิดถึงนะ
ค่ะ